รู้สึกว่าอีหยังนอพี่น้องอยู่เทิงต้นกล้วยเนี่ย โอ้ยแม่เพิ่นสานเพิ่นเฮ็ดอีหยังนอครอบไว้นี่นอเพิ่นครอบหยังนอเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งครับนี่ โอ้เพิ่นคือเฮ็ดงามแท้ครับพี่น้อง แม่นอีหยังนอนี่ เดี๋ยวผมสิถ่ายพี่น้องมันก่อนครับนี่แม่เพิ่นเฮ็ดหยังไว้เนี่ยครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้ ผมสิพามาเบิ่ง ฮั้วครับฮั้วบ้าน คุณแม่เพิ่นบ่อยู่เนาะครับเนาะพอดีผมผ่านมาครับ มาเห็นฮั้วเพิ่น โอ้เพิ่นเฮ็ดดีครับพี่น้อง เพิ่นได้ไอเดียมาแต่ไสบุนี่เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวผมจะมา เล่นนำเพิ่นใหม่ครับมา ถามที่ไปที่มาเพิ่นอยู่ครับว่าเพิ่นไปได้ไอเดียไสครับมาเฮ็ด ฮั้วนี่เฮ็ดงามงามครับพี่น้อง หน้าบ้านเพิ่นนี่ก็จะ ติดกับถนนคอนกรีตครับ เส้นบ้านนาจานเฮาเนาะครับเนาะ บ้านนาจานตำบลนาจะไอตำบลนาเยียครับ อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีครับ เบิ่งครับพี่น้องนี่ผมสิพาเบิ่งครับ ตรงไหล่ถนนนี่แม่เพิ่นก็จะปลูกนี่ครับนะต้นดอกดาวเรืองครับ เพิ่นจะใส่ไปตามขอบถนนเลย เป็นแถวไปเลยครับพี่น้อง นี่รั้วบ้านเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นก็จะเอา ยางรถ สังเกตเบิ่งจะเป็นยางมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้องนี่ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนี่เฮ็ดงามงาม เพิ่นสานเอานี่ เดี๋ยวมื้อหลังผมจะมาสัมภาษณ์เพิ่นแล้วมาถามเพิ่นให้พี่น้องเฮา เบิ่งอยู่ครับว่าเพิ่นไปได้ไอเดียมาแต่ไสครับ ที่ไปที่มานี่ยางเพิ่นเอามาจั่งใดครับมาเฮ็ดนี่คือเฮ็ดงามแท้ผมว่า เป็นไอเดียสุดยอดเด้ครับ ยางรถมอเตอร์ไซค์เฮาเนี่ยมันก็ มีคุณภาพดีเนาะครับเนาะดีกว่าไม้ที่เฮาเอามาสานมาเฮ็ดเนาะ อันนี้เห็นบ่พี่น้องนี่ แม่เพิ่นเฮ็ดนี่ เพิ่นสาน อย่างงามเลยแน่นหนาถาวรเลยครับ เป็นฮั้ว ฮั้วข้างๆฮั้วนี่เพิ่นก็จะปลูกพวก ของอยู่ของกินครับพี่น้อง ด้านในนี่เห็นบ่ครับเพิ่นก็จะใส่ยางรถ เฮ็ดเป็นข้าง ไอ้ แตงครับพี่น้องเพิ่นก็จะปลูกแตงนำแม่เพิ่นปลูกแตง เห็นอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาย่างเข้ามาเบิ่งข้างในครับว่าแม่เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ เพิ่นปลูกของพืชผักสวนครัวครับเพิ่นปลูกหลายอย่างครับ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าบ้านเพิ่นครับ โอ้ยแม่เพิ่นเฮ็ดงาม งามงามครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดดีหลายครับ แม่เพิ่นเพิ่งปลูกครับนี่ ดอกไม้บ่ทันเป็นดอกเลยครับนี่ ดอกดาวเรือง แล้วก็มีดอกหงอนไก่ ตรงไหล่ถนนนี่เนาะ หน้าบ้านแม่เพิ่นก็จะประดับด้วยต้นดอกไม้ครับพี่น้อง แต่ด้านในนี่เพิ่นก็จะใส่พืชผักสวนครัว มีหลายอย่างครับ เดี๋ยวมื้อหลังผมจะแวะมาเล่นแล้วก็มาสอบถามเพิ่นครับว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ปลูกอิหยังแหน่ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ข้างใน พืชผักสวนครัวแม่เพิ่นนี่ โอ้ หลายอย่างครับ มีข่า ข่าใหญ่ โอ้ หลายอย่างครับข้างใน โอ้ย แม่เพิ่นบ่อยู่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเบิ่งทางในแหน่เด้อแม่เอ้ย แม่บ่อยู่ก็ได้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างในครับ แม่เพิ่นปลูกหยังแหน่ มีหยังแหน่อยู่ในนี่ พืชผักสวนครัวหลายอย่าง ไป ตามผมมาเลยครับพี่น้อง มาเบิ่ง โอ้ เฮ็ดงามครับ เป็นไอเดียสุดยอดเลย ยางรถครับ จากสิ่งเหลือใช้เนาะครับเนาะ สิ่งที่คิดว่าบ่มีประโยชน์แล้ว แต่เพิ่นกลับมานำเอามาใช้มาหยังให้เกิดประโยชน์ขึ้น โอ้ย แม่ลาวเฮ็ดดีครับ เฮ็ดงามหลาย ตรงหน้าบ้านนี่เพิ่นก็จะปลูกพวกไม้พวกประดับไว้ครับ เอามาเบิ่งข้างในครับพี่น้อง มีหยังแหน่ครับ
ป๊าดโธ่ครับพี่น้อง ข้างในแม่เพิ่นก็จะปลูกหอม ก็รู้สึกว่าจะใส่ยางรถยนต์เฮาครับพี่น้อง เห็นอยู่แล้วครับเนาะ มีหอม แล้วก็มีหอมใบเลื่อยครับ โอ้ย แม่ลาวเฮ็ดดีครับนี่ เดี๋ยวมื้อหลังจะได้มาเล่นนำเพิ่นอยู่ครับนี่ จะได้มาสอบถามความเป็นไปมาจั่งใดครับ เพิ่นเฮ็ดไว้นี่เพิ่นขายอยู่บ่ครับ หรือจั่งใด โอ้ โซนนี่เป็นหอมครับ ต้นนี้จะรู้สึกว่าต้นกระท่อมเนาะ กระท่อมครับ ตัวนี้เป็นกระท่อม อยู่ติดถนนเลยครับ หน้าบ้านแม่เพิ่น ท่านี้ก็จะเป็นบัวบกครับพี่น้อง โอ้ย บัวบกครับ มีใบบก มีบัวบกครับ ครับ ผักหนอกเนาะ บัวบกกับผักหนอกบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องเอ้ย กะเพรา กะเพราสีม่วงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบกะเพราครับ กะเพราสีม่วง ต้นมะเขือ โอ้ หลายอย่างครับ พาพี่น้องย่างชมเบิ่งอีกก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นยาสูบเด้อครับพี่น้องเนี่ย ยาสูบพื้นบ้านครับ โอ้ แม่เพิ่นปลูกของหลายอย่างครับ อยู่ในนี่ เพิ่งปลูกใหม่ครับนี่ ยาสูบ ยาเส้น ยาสูบ ยาโบราณครับ หลายอย่างครับ แม่เพิ่นเฮ็ดอยู่ในนี่ ตัวนั้นก็จะเป็นมะเขือ มะเขือแล้วก็กล้วยครับ โอ้ หลายอย่างครับ โซนทางพี้จะเป็นข่าครับพี่น้อง ข่าใหญ่ ข่าเกษตรครับนี่ โอ้ มีแต่กอใหญ่ๆ งามๆ ครับพี่น้องเอ้ย เป็นตอนซ้อนครับ เข้ามาเลยนี่ บ่อึดของอยู่ของกิน พืชผักสวนครัวนี่แม่เพิ่นบ่ได้ซื้อเลยครับ อยู่ในนี่ ว่ามันอยู่ในตลาดสดครับนี่ อยากพืชผักแนวใดมีเบิดครับพี่น้อง โอ้ย แม่เพิ่นเฮ็ดดีครับ เสียดายมากมื้อนี้บ่พ้อแม่เพิ่น ได้ขออนุญาตเพิ่น เข้ามาถ่ายให้พี่น้องเฮาชมก่อน เอารอเบิ่งอีกครับพี่น้อง โอ้ย ต้นนี่บักเขือครับพี่น้อง กำลังเป็นดอกเนาะ บ่ทันเป็นหน่วยครับต้นนี่ กำลังจ่อดอก โอ้ ก็จะมีหมากนัดหมากหยัง โอ้ย แม่เพิ่นเฮ็ดนี่ หลายอย่าง ตรงนี้ตรงเลาะขอบรั้วนี่เพิ่นก็จะใส่ครับ แตง รู้สึกว่าเป็นแตงครับพี่น้อง โอ้ย แตงเพิ่นกำลังปลูกใหม่เนาะ แตงครับ โอ้ย เฮ็ดดีครับพี่น้องเอ้ย พืชผักสวนครัวอยู่ในนี่ มาเบิ่งทางพี้ครับพี่น้อง โซนนี้มีหยังแหน่บาดนี่ โอ้ โทนี้ก็เป็นภูครับพี่น้อง ข้างภูแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ครับ ภูแล้วก็จะมีแคนำครับ อยากอ่อมกบอ่อมหอยนี่ ใส่กับดอกแคนี่แซ่บปานหยังครับพี่น้องเอ้ย ผักสวนครัวแม่เพิ่นหลายแฮงอยู่ในนี่ ของอยู่ของกินบ่อึดครับ โอ้ รู้สึกว่าอีหยังนอพี่น้องเอ้ย อยู่เทิงต้นกล้วยเนี่ย โอ้ย แม่เพิ่นสาน เพิ่นเฮ็ดอีหยังนอครอบไว้นี่นอ เพิ่นครอบหยังนอ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งครับนี่ โอ้ เพิ่นคือเฮ็ดงามแท้ครับพี่น้อง แม่นอีหยังนอนี่ เดี๋ยวผมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนครับนี่ แม่เพิ่นเฮ็ดหยังไว้เนี่ยครับเนี่ย เพิ่นเอาอีหยังสานนี่คือเฮ็ดงามแท้นี่ เพิ่นสานเฮ็ดหยังครับนี่ เบิ่งเพิ่นสานครอบอีหยังนอนี่เนาะ โอ้ ตรงก้นแม่เพิ่นก็จะม้วนไว้อย่างดีนะครับ โอ้ เพิ่นสานงามครับ ว่ามันสานตะกร้าหรือสานกองข้าวอะ โอ้ เพิ่นเอาครอบหน่วยกล้วยไว้ครับพี่น้อง กล้วยรู้สึกว่าจะเป็นกล้วยหอมครับนี่ แม่เพิ่นเอาครอบกล้วยไว้ครับ โอ้ แทนการที่ว่าเอากระสอบหรือเอาแนวอื่นมาห่อกล้วยเนาะ ครับ แม่เพิ่นเฮ็ดดีครับนี่ โอ้ย สุดยอดเลยครับ ฝีมือปราณีตเลยครับ การสาน เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งข้างพี่ครับพี่น้องมันย้อนแสงครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่เห็นหน่วยกล้วยของแม่เพิ่นบ่ครับเนี่ย เพิ่นสานขอบไว้อย่างดีเลยโอ้เฮ็ดงามครับพี่น้อง ผมก็นึกว่ามันนี่หยังแม่เพิ่นห่อกล้วยครับ แสงอาจจะย้อนได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย แสงอาจจะย้อนครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมใหม่ก่อนครับพี่น้อง โอ้นี่ชัดเจนครับพี่น้องบ้านเนี่ย นี่เห็นบ่ครับเห็นแล้วเนาะ โอ้ยแม่เพิ่นเฮ็ดดีครับ เดี๋ยวมื้อใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาเรียนน้ำแม่เพิ่นใหม่ครับ มาเรียนน้ำเพิ่นก่อน มาสอบถามเพิ่นก่อน มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ครับ เลยเขามาแวะเขามาเรียนก่อน เอาคลิปนี้ครับพี่น้อง ผมก็ได้นำบรรยากาศ ในสวนคุณแม่เพิ่นพืชผักสวนครัวมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะเป็นไอเดียสุดยอดเลย พี่น้องเฮาผู้ใดอยากจะเฮ็ดคือแม่เพิ่นก็เฮ็ดได้เด้อครับเด้อ เอาคลิปนี้สมมาพระควรครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ